ค่ะมื้อนี้นนทิยาจะพาพ่อพี่น้อง FC ไปตามแนวทางของน้องคาดนะคะน้องคาดลูกชายน้าจอยนะคะงวดที่ผ่านมาฝันว่าผีผู้หญิงมาบอกเลขนะคะ852กับ46นะคะ เขาทั้งบนทั้งล่างนะคะสำหรับ3มื้อที่ผ่านมาฝันว่าผู้ผีผู้ชายมาบอกเลข562นะคะ ออกลาว862มาเต็มๆนะคะสำหรับมื้อนี้นะคะ มื้อกลางคืนเพิ่นฝันว่าผีผู้หญิงผีผู้เก่าที่บอกเลขออกไทยทั้งบนทั้งล่าง มาอีกแล้วนะคะ มาเข้าฝันมาบอกให้ไปซื้อเลขนะคะ ทั้ง3โตทั้ง2โตนะคะ มาเข้าฝันน้องคาดคือเก่านะคะ จะเป็นโตใดไปเบิ่งไปชมนำกันเลยค่ะ น้องแท่นบ่ได้มานำมีแต่น้องคาดแม่ทับเด้อค่ะ ฝนตกว่าสิไปหาอยู่บ้านหรืออยู่นาฝนตกหนักน้าจอยได้ว่าบ่เป็นหยังบ่สะดวกแล้วมาหาอยู่บ้านนะคะ เพิ่นว่าเพิ่นฝันเดี๋ยวนนทิยาลำเลียงให้เบิ่งก่อน FC บางท่านบางคนอาจจะบ่เห็นทุกคลิปนะคะ เลขตรงค่านนทิยาจะเว้าอยู่ตลอดว่ามันไปได้ทั้งไทยทั้งลาวเอ้าพี่น้องเนี่ย งวดที่ผ่านมานี่เพิ่นฝัน852กับ46มันบ่ออกลาวมันก็ออกไทยทั้ง46ทั้ง85แล้วต้องงวดเพิ่นก็ฝันอีก อันที่ออกไทยน่ะ852กับ46น่ะผีผู้หญิง แล้วต้องงวดมาผีผู้ชายพี่น้องเนี่ยคลิปนี้ยังอยู่ในงวดนี้ลงไปประมาณ 2-3 วันนะคะผีผู้ชายมาบอก562กับ40เฮากับกันให้592ผลปรากฏว่ามันออกเลขลาวได้พี่น้องออกเลขลาว วันศุกร์ที่ผ่านมาออก862 FC ว่าโอ้น้องคาดสุดยอดอีหลีถ้าออกมือคือน้องถ้าจำบ่ผิดน้องคาดลงไปวันพุธมันว่าน้องน้าจอย ลงไปวันพุธ ได้นนทิยาก็ซื้อน้ำอยู่เด้อวันพุธ <laughs> มันบ่ออกมันมาออกวันศุกร์เว้นแค่มื้อเดียว คนที่โชคดีคือเพิ่นตามเพิ่นบ่ลืมน่ะแหมเพราะว่านนทิยาสิเว้าอยู่ตลอดว่าเลขน้องคาดมันไปได้ทั้งไทยทั้งลาวแต่ว่า 90% มันชอบออกลาวชอบพาไปเที่ยวฝั่งลาวน่ะแหมมันก็ออกลาวก็มีคนโชคดีอยู่ ประมาณ8-9ท่านค่ะหลายคนหลายรายชื่อนนทิยาจะบ่อ่านเอาความปลอดภัยถึงช่อง ถ้าเกิดอ่านแล้วมันก็เป็นการเรียอะไรเนาะถ้าเพิ่นว่า เพิ่นปิดช่องมาเฮาก็หมดหน้ากินคือกันทั้งน้าจอยทั้งนนทิยานะคะ <laughs> ก็เลยจะบ่อ่านก็จะมีอยู่ดอกท่านหนึ่งที่เพิ่นโอนมา900เพิ่นให้น้าจอย400 500ให้น้องคาดนะคะรวมทั้งหมดทั้งมวลที่ FC เพิ่นโชคดีได้เลขลาวกับน้องคาดเนาะมันออก862ประมาณรวมแล้วเงิน 2,600 บาท เป็นของน้องคาด 2,200 เด้อลูกเด้อ เป็นของแม่จอย400นะคะ มื้อนี้บ่มีเงินสดเด้อสิโอนให้ เข้าใจอยู่เด้เนาะ นั่นไหมครับท่านแม่ทัพเอาดีๆพี่น้องมื้อนี้ <laughs> ได้ยินว่าแม่จอยว่าน้องคาดฝันแล้วยายก็เลยอยากสัมภาษณ์เพื่อว่าเป็นแนวทางให้ FC ฝันจังใดเดี๋ยวถามน้าจอยก็น้าจอยจะฝันไป บ่ฝันเลยกูมันแล้วไป
อ่ากู้ได้แล้วค่ะ
อาจารย์แท่นไปใส่
จานแท่นนอน
โอ้โอเคโอเคน้องคาดฝันจังไดลูกเว้าได้บ่เป็นคำที่สุภาพนะลูก
ฝันว่ามีคนมาบอกเลขครับ
แม่มึงนี่เว้าไทยเลย ข่อยกลับนำบ่นำ ผู้ใดล่ะมาบอกเลข คนหรือผี
ผีครับ
นั่นผีอีกแล้ว น้องเขามีเส้นเด้อพี่น้อง ผีผู้หญิงหรือผีผู้ชาย
ผู้หญิงครับ
หน้าจอยยิ้มนี่ผีผู้หญิงมันชอบเป็นไทยนะ <laughs> เพิ่นว่าจังไดลูก
เพิ่น
เดี๋ยว ตั้งแต่ลงส่องมาตั้งแต่ เริ่มต้นเลยน้องคาดเอามาลงน้ำยานี่ 90% มันเป็นผีผู้หญิงหรือผีผู้ชาย เพราะว่าของน้องคาดมันสิไปลาวหลายเพิ่งไปไทยงวดที่ผ่านมานี่ล่ะ85กับ46อ่ะ มันเป็นผีผู้หญิงหรือผีผู้ชายส่วนมากที่มาบอกตัว
จำบ่ได้ครับ
จำบ่ได้ตั้งแต่ไปเฮ็ดบุญข้าวสากที่ว่าแม่พาเอาอาหารไปให้ผีบ่มีญาติตั้งแต่พักหลังมานี่พี่น้องตั้งแต่บุญศาสตร์ไทยมามีแต่ผีมาบอกเลขน้องคาด เพิ่นมาเป็นตาย้านบ่ลูกหน้าตาเพิ่น
บ่ครับ
ผีผู้หญิงเพิ่นว่าจังไดลูกผู้เก่าบ่คนที่มาบอก852กับ46มันคนนั้นบ่
แม่นครับ
แม่งเนี่ย ขนหัวลุกเลย <laughs> เพิ่นมาอยู่หน้าบ้านคือเก่าบ่
ครับ
เพิ่นว่าจังใดเพิ่นอยากได้หยังนำ
เพราะว่าบักหล้าซื้อเลขเด้อ 791กับ89ครับ
791กับ89ผีผู้นี้ได้เนาะ
แม่นค่ะ
ผู้นี้แม่นบ่
แม่น
คนที่หายนี่บ่
ครับ
ฝันมื้อใด
ฝันหมู่บ้านครับ
บ่แม่นมื้อคืนมื้อถัดไปอีกแม่นบ่
ครับ
มื้อที่ยายไปหาอยู่หน้าที่เอาเงินให้น้องคาด200แล้วน้องคาดบอกว่าฝันน้องคาดยางออกเลยแล้วตกมาย่ำคืนฝันเลยแม่นบ่ลูก
ครับ
เพิ่นจำได้เบิดพี่น้องเอ้ย เพิ่นว่ามันจะออกหรือเพิ่นว่าจังไดลูก
เพิ่นบอกว่าจั่งซี้ครับ
เพิ่นมีแต่ว่าบักหลาซื้อเอาเด้อบ่
ครับ
คือเพิ่นรู้อยู่นะว่าน้องคาดบ่เคยซื้อเลขแต่ว่าน้องคาดมี FC ซื้อเนาะลูกเนาะ ตัดจังไดล่ะนะจอย791กัน761เนาะ เขียนให้เฉยๆเด้อพี่น้องกัน761อันนี้แค่ตัวกันกันหยังกันกลับหัว บัดนี้ย่ำตัดก็สิ79 71 91กัน61ซ้ำนี่เนาะนะจอยอ่ะ89เลยกัน86บ่
ค่ะ กัน
มันเคยเป็นเนาะ
แม่น <chuckles>
อันนี้ตัวกันเด้อพี่น้อง อันนี้กัน อันนี้ก็กัน อันซุ่มนี้เน้นแมันบ่
แม่นค่ะ
ท่านแม่ทัพไปเขากล้องดูๆก็ยังเขินอยู่พี่น้อง <laughs> ย่ามันยิ้มคือเนาะโอ้ยท่านแม่ทัพมีลูกมีหลานอยู่จังหวัดกาฬสินธุ์เด้อมาเบิ่งมาดูแลลูกหลานเด้อแม่ทัพภาคที่สอง <laughs> ยิ้มคือขนาด อ้าวพี่น้อง บ่ได้เขียนว่าผีผู้หญิงเนาะเอาระบุให้ก่อนผีผู้หญิงนะคะ งวด3 มื้อที่ผ่านมานำผีผู้ชายเด้อที่ออกเล่าตรงๆ ผีผู้หญิงมาบอก จริงๆเพิ่นบอกเลขแค่2คู่บอก3โตคู่หนึ่ง บอก2โตคู่หนึ่งแต่ว่าเฮา มาเขียนโตกันแล้วก็เขียนตัดหน้าตัดหลังมันเลยคือเลขหลายโตจริงๆน้องคาดฝัน ว่าผีผู้หญิงมาบอก791กับ89นะคะนนทิยาเขียนกันกับหัวคือ86กันกับหัวอีกเลข3ตัวคือ761นะคะ ตัดให้2ตัว791นี่ตัด2ตัวมันจะเป็น79 71 91กัน61นะคะกันกับหัวนะคะบางครั้งผีบอกหนคนบอกขึ้นนะคะนนทิยาค่ะกันไว้ทุกประตู FC จะตามจะซื้อตามหรือจะเอาตามชอบของ FC ก็แล้วแต่นะคะนนทิยากันให้เฉยๆนะคะ เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยในงวดวันที่1ตุลาคม2568นะคะแต่ว่าแนวทางของน้องคาดมันจะไปได้ทั้งไทยทั้งลาวนะคะสังเกตดีๆเราจะให้ดูอีกรอบนึงนะคะ อย่างเพิ่นให้ผีผู้ยิ่งคือคนเดียวกันเนี่ยนะคะผีตนเดียวกันเนี่ยมาบอก852มันก็ออก85ล่าง58ล่าง เพิ่นบอก852กับ46นนทิยากัน49นะคะมันออก46บน58ล่างนะคะ สำหรับ3มือที่ผ่านมาผีผู้ชายมาบอก562มันก็ไปออกเล่า862พี่น้องนะคะในงวดนี้ นะคะแนวทางของน้องคาดนี่ถ้าคนที่ FC เนาะนะจอยเนาะ FC ตามประจำนี่จะรู้เนาะว่าแนวทางของเขาไปได้ทั้งไทยทั้งลาวเนาะตั้งแต่สัมภาษณ์น้องคาดมาเพิ่งจะมาไทยงวดเดียวเนาะ แต่ว่ามาบ่มาธรรมดามาทั้งบนทั้งล่างเนาะ นะคะ ไปได้นะ อ้าวขอบคุณ FC นะค่ะที่ ให้ความไว้วางใจนะคะทุกบาททุกสตางค์ถึงมือแน่นอนแม่ลืมขอบคุณ FC แน่ท่านแม่ทัพอวยพรให้เพิ่นแน่ลูก
ขอให้โชคโชคหมานหมานนำกันนะครับ
แม่จอยก็ได้อยู่ดิอวยพรให้ FC แน่แม่นี่บ่สู้ลูกเด้อค่ะแนวอวยพร
ขอให้โชคๆหมานๆนะคะ
นะคะน้าจอยก็อวยพรแล้วท่านแม่ทัพมื้อนี้หยุดมันบ่ลูก
ครับ
ไปกู้มันซอยยามันบ่
ครับ
เพิ่นขยันขยันพี่น้องเวลานนทิยาไปนี่เห็นเพิ่นไปขนหญ้ามาให้งัวซอยเวียกซอยงานบางครั้ง เลิกโรงเรียนยังบ่ทันได้ถอดยังบ่ทันถอดชุดนักเรียนเลยบางครั้งก็ใส่ชุดสีกากีบางครั้งก็ใส่ชุดสีขาวยังไปขนหญ้ายังไป กู้มันเนาะลูกเนาะ น้องค่ะเด็กเป็นเด็กเด็กดีไม่ใช่ดีธรรมดาดีมาก โรงเรียนบ่จำเป็นกับบ่ขาดมันว่าลูก เลิกเรียนมากกับซอยงานพ่อแม่เนาะ นะคะเป็นเด็กดี ครอบครัวนี่ตานนทิยาจะเว้ายาวๆจักหน่อยขอโทษเด้อค่ะ ปูขาว หรือปูตาที่นนทิยาเฮ็ด <coughs> หลังคาให้กับตอนนี้เฮ็ดบ้านอยู่ เพิ่นจะอุปถัมภ์ครอบครัวนี้โดยพิเศษตามที่เท่าที่นนทิยารู้นะ ครอบครัวนี้เป็นหยังคือมีแต่คนฝันแม่นเป็นหยังคือมีแต่คนบอกเลขแม่นเพราะว่าเพิ่นจะสื่อสารกับปู่ตลอดนะคะเท่าที่นนทิยารู้ถ้าน้าจอยบ่พาลูกไปหาปู่ปู่ก็จะมาเข้าฝันมาน้าจอยให้พาน้องแท่นไปตอนนี้น้ำแดงหลายเพิ่นจะบอกแบบนี้แม่นปะ คิดฮอดหลานแม่นบ่ปู่ขาวจะบอกตลอดปู่ขาว กับปู่ตาอยู่ภูมิเดียวกัน เท่าที่นนทิยาสัมผัสได้คือเพิ่นอยู่ภูมิเดียวกันเพิ่นจะ อุปการะครอบครัวนี้โดยพิเศษนะคะเพราะว่าเพิ่นหาเช้ากินค่ำนะคะน้าจอยก็ เลี้ยงลูกเลี้ยงงัวผัวเพิ่นก็ตกงานด้วยค่ะตอนนี้เนาะนะคะก็เลย พิเศษจักหน่อย นะคะ อ้าวตามนี้นะพี่น้อง FC นะคะพิจารณานะคะเป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลใช่บ่ใช่ก็ค่อยพิจารณาซอยกันนะคะ ขอบคุณหลายๆที่ให้ความไว้วางใจกับทางช่องของเฮาอย่าย้ำอีกรอบนะคะแนวทางของน้องคาดไปได้ทั้งไทยทั้งลาวนะคะขอบคุณนะจอยนะคะนนทิยาบ่ได้ไปถึงบ้านเพิ่นกับพาลูกมาให้แนวทาง FC นะคะให้ FC โชคดีแนวทางของน้องคาดเด้อ นะคะเพิ่นก็เว้าน้อยๆแต่ว่าถามตอบถามตอบนะเอ้าซ้ำนี่ล่ะท่านแม่ทัพยิ้มให้ FC จักบาทแน่นะเอ้ยเนาะ คือคักให้